อยากแก้ไขชีวิตให้ดวงชะตาดีขึ้น วันนี้อาจารย์ดวงพรได้มาบอกเคล็ดลับดีๆ ห้ามเลื่อนผ่านนี่คือชีวิตของคุณ หากคุณการเงินติดขัด ซื้อหวยเฉียดไปเฉียดมา การเงินของคุณไม่ดีเลย ได้เงินมาออกตลอด ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะ ฟังให้ดี แล้วที่สำคัญ ทำไมชีวิตอุปสรรคเยอะ ทำไมมีเรื่องเยอะ ทำไมก่อนชีวิตจะสำเร็จเจอแต่บททดสอบและอุปสรรคทั้งนั้น ให้ขอขมากรรมของสมเด็จพระพุทธจารย์โต พิมพ์ขอขมากรรม อโหสิกรรม และขอขมากรรม ไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติจะมีคำสวดหมดเลยนะคะ ให้ search คำว่า ขอขมากรรม ของสมเด็จโตพรหมรังสีนะคะ วันนี้อาจารย์มาบอกเคล็ดลับดีๆ หากใครเคยเป็นอย่างที่อาจารย์บอก พิมพ์ค่ะ บอกว่าเคยเป็นขอขมากรรมแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น ก่อนอื่นก่อนจะขออะไรก็ตาม อย่าลืมขอขมากรรม การขอขมากรรมเป็นสิ่งสำคัญมาก มากกว่าส่งบุญให้เจ้ากรรมนายเวรอีกนะคะ เพราะการขอขมากรรมเราไม่ได้ขอขมากรรมแค่เจ้ากรรมนายเวร แต่เราขอขมากรรมครูบาอาจารย์ขอขมากรรม ที่เราล่วงเกินบิดามารดาขอขมากรรมทุกภพทุกชาติวิญญาณทั้งหลายทั้งปวงที่ทำให้ชีวิตเราติดขัด และเขาได้รับบุญนะคะ เราจะดีขึ้น ซื้ออะไรมันก็จะไม่เฉียดไปเฉียดมา ไม่อย่างนั้นต่อให้คุณซื้ออะไร เขาก็ขวางคุณเป็นเจ้ากรรมนายเวรของคุณพลาดไปพลาดมา แม้กระทั่งคุณจะได้เงินก็จะทำให้คุณพลาดอยู่ตลอดเวลา ต่อให้คุณได้เงินเยอะแค่ไหนก็มีเหตุ ให้คุณหมดตัวทำอะไรก็ตามมันก็จะแบบเป็นหนี้เป็นสินทำอะไรก็เจ๊ง มันเหมือนมีเจ้ากรรมนายเวรขวาง เขาจะเรียกว่าต้องขอขมากรรม ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วอาจารย์ดวงพรจะทำคลิปดีๆต่อนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากเปิดดวงเปิดบารมีหรือมีสิ่งอะไรติดขัด อยากเช็คดวงตัวเองการงานเป็นยังไงการเงินเป็นยังไงมีโชคไหมมีเจ้ากรรมนายเวรไหมแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลกายสังขารเราที่มีบุญสัมพันธ์กับเราที่ท่านส่งเรามาให้ชีวิตเราดีขึ้นแล้วขอพรยังไงให้ปัง สามารถทักเข้ามาในโปรไฟล์อาจารย์จะมีน้องแอดมินตอบและ ลงคิวให้ค่ะ สวัสดีค่ะ